สบายดีพี่น้องสบายดีสุขสุขคนเนาะพ่อพอกับ่องเคยลาคือเก่าพี่น้องวันนี้ก็พอ่พอพอกันยามกลางคืนเนาะมาหาเยื่องเขียดคือเก่าพี่น้องหลังจากฝนตกเมื่อวานว่าสิได้บ่ได้แต่ว่าเฮาคือว่เจ้าบ่อยากคือเนาะพี่น้องเนะาะเพราะว่าลม้มปกตินะคันบ่ล้มนี่เ,เนื่องหานี่นี่นะมันชิตาแดงกระซือกึกซกอยู่เลยแต่นี่มันล้มเนาะมันลม้ลมลมแหง้งอะไรเขียดมันกับบ่อยักออกบนไดนะกะว่าเนาะแต่ว่าต้องไปลุนไปุ้ม ต่ว eh ่าคนอื่นก็เห็นแล้วตัวเเฮานี่ตัวเฮาก็เห็นแล้วตัวต้องมีตัวที่2เนาะมีตัวที่2ที่3ตัวเลขตัวเลี่นเบิ่งกันใกล้ๆเลยไปได้มาแล้วตัวก็ต้องมีตัวที่2เนาะ ออกได้คำเดียวลมแหง้งหนาวพี่น้องเรับโอ้ยเป็นหันยืนในเดือนนี้ขึ้นหนาวแต่าบาดลมแหง้งอีหล้อหนาวเป็นหนาวเขาขึ้นว่าต้อเงเอาเว้นน่ะฮอนขึ้นว่าโอ้ยมือแรงมาหนีมันพอน,นี่หอยเขียดแท้จริงอ๋อของ,งอกวังจากฝนตกเลยเนาะเขียดมันจะมักอ๋อแต่มันกลับตัละตัดพี่น้องเอยลมข้ามมาบัดลมเอาหลุด เราจะคืดเนาะบอยากคืดมันเลยมันลมแหง้งเขียนมันบอย่างออกคันลมแหงนะ้งเนาะแต่ว่าก็ต้องรุ่นต้องชมต้องกันทาเบิร์นไปเรื่อยๆพี่น้องมาสิได้เลยได้เนาะเดี๋ยวลงไปน้องมากกับน้องมอสพูดเห็นบะ่มอสยังยังเอายังมากับน้องมอสพ,พี่น้องตัวที่สองเฮา เชียแต่มันล้มอะไรพี่น้องเ<า>ลยยะมันล้มเฮงเนาะลมเฮงบ่อได้ธรรมดาได้พี่น้องหนาวหนาวดิจนสั่นเดี๋ยวนี้นะบ้านบ้านเฮาปีนี้มีแต่หนาวกับหนาวบ่มีหดบ่มีหดันหนเอาไปเอามาเดี๋ยวนี้นะตามันเห็นอลไรพี่น้องพี่เห็นเห็นเนาะ

Đấy. Bướm. Ông ở đúc hay. Tô lẹ hàng man không chào bọn đi. Có. chúng tôi đâu. Ừ. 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 để sắm xem gan đòn này phi nong. Hiến đi về. Ô. Thơm Nhá. Nói ô, Nó nói cơn không Nó nói cơn. giờ tôi nhìn nhanh nữa nè, tôi bảo mần lôm. จังเกตน้องมอดใส่ชงข้าวเหนียวสวยแค่หนเหรอหนาวี่น้องเว้ยหนาวลมแห้งเรียร้อไปี่น้องไปเรื่อยๆนี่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 โอ้ค่ะยื่นตามคุ้มน่ะมอดมันอยู่ในคุ้มมันเข้าไปรีโอ้มันคือเหี้ยเทพี่น้องเรื้งลายก่อนจะบาดนี่ นี่พี่น้องเออคือว่าโฟกาสต้องขอโทษก่อนพายพี่น้องมันมัวปะยังยังตามคุมไปพี่น้องไปเดี๋ยวเห็นจังเบิ้งใหม่ไปเรื่อยๆเนาะก่อนอื่นก็ผาก่อไล่ก่อนแซ่ก่ติดตามเนาะจังมาพ่าคลิปใหม่ๆของส่องเคยล่าพี่น้องเอ,อ้าเห็นอีกแล้วนี่มานแล้วพี่น้องนี่เจออีกแล้ว Nii. Ừ. Có phải lút mưa. Rút <laughs> mưa cả đây cả cầu. Nì cái nông này. Nông mốt. Đây cốp nhai hơn phân Đi về cơm con. Nó. Nó thăm mật Mà chứ. Mà เออจับยึงมาดีดีดูปิ้นปินหนามันนะมาจับเอวมันนะมันสิหลุดไปไอเลี้ยมมาดูเออเนื้อเนื้เนื้องเลี้ยมมาเลี้ยมาเนื้อโอเคไซนี่พี่น้องเออเจ้าไล่เอาในไซนี่เห็นเห็นเห็นมันอยู่ในหนาบอกเห็นตามันย่างมาเราเออย่างน้ำขึ้นตัวน้อยแท้ตัวเนาะเขียนนะ เขียนมั่พี่น้องตัวน่ะเสียของบ่เนาะน้องมังมอสเอาขู่พี่น้องเลยแต่ว่ากบนี่ทางน้องมอสเนาะโอ้มานเด้อธรรมดา,าพี่น้องเลยเอาเมียได้เลยฮะกินเป็นปะไปเรื่อยๆเนาะเอาก็ต้องหาทาั้งแล้วพีน่น้องน,น,นี่เขียนโอ้คุณอลีเนาะ นี่เอ้าพี่น้องมอสเป็นคนจับไพ่น้องมอสมึดไพ่มดพี่น้องเลยไพ่มดไพ่มึดเนาะไปเขี่ยเขาบอกอยากออกนี่พี่น้องเลยว่าสีมาเอาแบบครับบ่ได้ดังใจเลยลมแห้งเขี่ยมอสโอ้ทั้งผู้พลนองแทนพลน้องแทนเมียนบ่ไปเอ้าไปพลนองแทนผัวเงื้งเขียดมานเพิ่งกบ่ เขียนบ่ออกมื้อนีลมแหงเกินลมแงหรือเขยบ่ออกพอน้องเทนบ่สสเ้ยเออไมดก็ยังเห็นอยู่เด้อคนมันมาเนาะน้องมอดนี่ๆนปานไผเฮามดว่าซั่นมดก็เห็นคือเก่าอ้าเอิบไปไปนํากันเร็วเนาะ nhau yà, nhau nhau vì nó thân cả lại. mắc sok, ka say. Kanta mắt cái lại. Koti tam, vino. Ta mắt cái sok, kano. Iny mọi người. O gadoo. Tụi này. Ta bia hai? Kanya, hằng hằng mặc đùa, ville. Ya? Nguyên tâm. Hằng hùng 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 โอ้พูมอสอะไรคือมีแต่เขียดกระโดดแท็กคือเฮใแท้ๆๆนี่พี่น้องอุ้ยตัวนี้น้อยเกินนี่ใหญ่บ่เดี๋ยวไปบังคับน้องมดเดี๋ยวดูเห็นอีกแล้วมดสพี่พอจับเองเลยปะไปบังคับน้องมอสเริ่มเห็นแล้วเริ่มเห็นแล้วพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เอาเลยเส้คุ้นดีเนาะมาไปเอ้เออใหญ่ขึ้นอันนี้คือนี่พี่น้องคุ้นคุ้นตัวนี้นี่นมาเอาตัวนี้กนะออ่อนเนาะจะเอาเออตัวใดอีกเออเอาเออตัวนี้นั่นเนาะนี่เดี๋ยวไม่ใช่ปะเนาะ นี่นี่เอาตัวนี้ก่อนเอามันมาทัไปเรานี่นี่ตัวนี้พร้อมนี่ป้าวพี่น้องเลยเริ่มมานเลยนี่เริ่มมานเลยเริ่มมานแล้วเอ้าไอ้น้องมอเป็นมือจับมาอนีิไปไปเอาตัวนักกันยังอยู่อยู่หรอกไปพี่น้องเริ่มมานแล้วกุไล่กุเซ่ว่าล่มก็เริ่มออกอยู่ไอ้นั่นดีเอารถจับลีลาบเลยมันสิไปเนาะเราต้องพรอจับ เริ่มนี่อยู่พี่น้องใอ้ลงมาทางนี้เริ่มเห็นนี่เห็นอีกว่<ม>อเอาไปเห็นเลยตัวไปทางนั้นเขาสิมาทางนี้<ม>ไปยนำการบ่กมีเดี้ตัวหนึ่งมีหน้อยเกินบ่เอายุ่งทำนี่เอาเอาจับสันเอาบ,บ่มีทางเลือกเนาะมันบ่อย่ามันบอกมีต้มกินบ่ออกมองชี้กินต้มเขียด เอาหลอดโตกินตปเดี๋ยวเห็นจ e ังไก่เบืองไม้แล้วี่น้องเด้อซอยกันเยังหางก่อนเนาะกบพี่น้องนี่มอนมอนมาเอามันสิไปเห็นอยู่เร้นนั่นพี่น้องไม่ไผ่เขานะมันออกมาแต่หูนี่หูนี่เดี๋ยวดี่พี่น้องนี่โอ้คุณยังโตยังขี้ดินทรายเต็มอยู่จับเอ้า มันก็หมดอ,ออกมาแต่หูบูดเมื่อกี้บลูดเจ้าดูเจ้านะเอาจับบอจับเอาครบนั่นมนนั้นจีรุดเนี่ยได้เป็นเออนี่ได้นะใจเครกูต้องหักคขนี่มันออกมาแต่ห,หูนี่พี่น้องยังขี้ดินทรายเต็มโตมันอยู่นี่ลงมาห่วยเขาเลยคบทั้งหนึ่งพี่น้องขี้เหร่ยังบ่ได้เนาะตัวนี้เขาก็อยู่กับห่วยไปไปหาตัว เห็นยังทายเห้เบิง่งใหม่เราี่น้องเนาะเห็นก่อนยังเบิง่งจักไอ้เ,อเพชรสีผ้าไปทางใดเลยห่วยนี้กับบริจกปันใดเราบออเคยลงมามีเห็นแต่ตาในใต้ไม้นี่พี่น้องจากการให้มดเอ้าตัวก็เห็นบ่บ<อ>นี่เนาะจัะอ้าวนี่ในใต้นี่น เออได้บ่เออใหญ่อยู่ตัวนี้ไปขึ้นมาเลยพี่น้องเลยลงไปในกบตัวเดียวเราเห็นเขียนในห,หัวเนาะใค่แต่ว่าในกบตัวเดียวในตัวหนึง่งขึ้นมาหาเงียงตามให้หนาคือเก่าว่ามีเขียดอยู่หัวยอยู่โคกกระเข,ข,ขมันว่ามันบวล้มนะโอ้ยเอออยู่ให้หนานี่พี่น้องท่านมันบวลมนะแซมสิเอา้าอันนี้ล้มหง chân yên chân nhang lột nhá cho vào nhang nữa bỏ đi bay nắm đọc phi phi mất hả phải sai rồi cứ như mà hiện ta rồi ơ nì đi nì chặt cả này nó mòn về con kiệt ไทยน้องมอดเมื me, ่อด <re achsen> ีเขาเป็นคนยังน้องมอญเป็นคนเอาเนาะเห็นบ่บนนี้เมื่อดอกไฟแต่มันแนวนั่นมันน้อยมันมาอย่างคงมันหินบ่เฮ้ยป่ะไปเรื่อยๆพี่น้องเดี๋ยวเห็นอย่งเบิ่งไม้เนาะไปเนาะตะกี้เราเดียวเห็นอยู่ในนิมเป็นเนาะอ๋อไปแล้ว ไปเลยป่ะเบ้นบ่เออตัวน้อยเนาะป่ะไปเอาตัวใหญ่ดีกว่าตัวใหญ่จำกบใหญ่หูนู้ดโอ้ยเอพนอยู่กับปลาพวกเรามีแต่สิโลมือมันบยังมันแบบอยากเห็นไปได้เนาะมอดเขียนบ่ออกบันไดเห็นแต่ถ่ายเห็นเบื้องใม่พี่น้องเลย ทำมากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะกดซับสไครต์ขขกดมากระดิ่งจังบวะผาดคลิปใหม่ๆของสองเคยหลาแล้วก็สองน้องสาาลาเนาะเียนอยัลไงพี่น้องปูอยู่ไพ่ครับพูเนาะมาเบิ่งน้ำกันว่าไม่นอยู่บ่แต่เฮาว่าลอยกระเซียนแต่ชีโตน้อยหรือโตใหญ่น,นั่นแลหละแม่นอานะพี่น้องเอ้โตโตน้อยโตน้อยนิดเดียวน,นี่นี่นี่พี่น้องนี่ นี่บ่เอาเดอกตัวนี้เนาะมันหน่อยเกินนี่ปล่อยไปให้มันออกลูกใช่ปะปะหน่อยเกินนี่นี่ตัวนึงน,นี่มดน,นี่ตัวนี้เอาพี่น้องเอาตัวนี้มันใหญ่ดีเนาะนี่เดี๋ยวให้น้องมดนเอาเฮ้ตัวไหนตัวไหน ออก็มีช่องตัวตัวหนึ่งก็บอกเอา,ต,เอาตัวหนึ่งเอาไะเป็นเลี้ยงซะนะเดี๋ยวเห็นจังเห็นจังว่ากันใหม่พี่น้องอีกแล้วพี่น้องนี่โพดพี่น้องเอ้ยยตัวนะมุนไีไปซะไปบอกเอาตัวนี้พี่น้องมันน้อยเกิน <laughs> ไป น้อยเกิเป็นยังเคยถือใจยังเราอยากจะเอาแล้วไหลไปเลยอย่าตัวเอาตัวน้อยตัวก็เอาเนาหรอเอาเดียวก็ปูเอาเห็นเลยภาพมันโมัก็ต้องขอโทษขอไปพี่น้องเลยภาพมันโมัวก็ขอโขษขอไปเนาะน้อยตัวน้อยตัวก็เอาเหรอไปอย่างเหเอาแล้วมันออกลูกแม่ไปพันพวกเลาะเกินั้งเฮือนเ้าโลดพิด อปล้อไปเรื่อยๆใช่ไหัตนนี้ว่าพอลองแทนทีบไปต่อมากันอันไม่มีเขียดเจตภัยโอ้ยน้ำปิแต่มันไม่มีเขียดเรอกไะอันนี้เขมขียดจังอ้าวนงมอเทนนะบ้านตัวใหญ่บอกโอ้ยมันแม่นอยู่ป่มอมันใจะหาสิบโอ้ยน้ำโมนี่นี่คนจงว่าเขียดนะเออนี่เราเคยเห็นนะเฮ้ยเขียดน้อยปันจีนตามันน่อยกันเลย งมอสี่ตัวพี่น้องเลยไปมาเลยจังมอเอาอีกเลยน้ำอีกเลย,ย,น,เเยน้นำอีกเลยไปเมื่ออะไรพี่น้องเลยเบื้องผลงานเอาเลยเนาะอย่าดีล่อเพราะว่าหนาวกันหนาวนี่ได้กบมาสองตัวเน,ะน,นเาะอันนี้คือกบของเฮานี่นี่ของของน้องมอสซ้ำกันเลยกบนี่แล้วก็เขีย่ยกันรวมกันเลยเนาะวันนี้เฮาบ่ได้เมงเง่งแย่พักพวกเอารวมกันเลยเพราะว่า มะน,นาวนากระไพนงมดกับเมื่อดให้เฮาเลยให้โอกาสชน,นะโอ้ยนงมดสีเพ้เฮาอ,อายเฮ้าหนะนะอันนจะคอยชนะก็ <c oughs> เก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ขอบใจทุกคู่ทุกคนที่เข้ามาเบิง่งพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเร็วมาดูมัน่นพอกันคลิปนะสบายดีไปแล้วพันดีป้ายเมือของเก้าเออ